ดังๆลูก
โอ้ย จับไม่อยู่เลยเว้ย เอา
อะไรพี่
ร้านน้องภูมิ
ทำไม
นครบีบา
รัก
และกันทำกูน้ำตา
เออ น้องนะครับโอ้โห เซฟกับเซน เจ็ดขวบ ครึ่งกับ หนึ่งขวบ เที่ยวขอนแก่นครับวันนี้
เนาะ
เชิดอุ้มมาน่ะนอนนอนน้อยนั่นน่ะ
มากับแม่ตอนนั้นล่ะมากับแม่ตอนนั้นล่ะ
เนี่ยเห็นบอกกราบด้วยเนี่ยเขากราบ
กราบกราบลูกกราบ
ยาเนี่ย เขากราบเป็นบ่เนี่ยเขาโหเนี่ย
เก่งจังเลย
เออ
ข้านไว้ไว้กำลังยากนี่ก็ห่วย
เออตำนี่ล่ะกำลังยาก
เขากราบ
มากับแม่ตอนนั้นล่ะมากับแม่ตอนนั้นล่ะ
เนี่ยเห็นบอกกราบด้วยเนี่ยเขากราบ
กราบกราบลูกกราบ
ยาเนี่ย เขากราบเป็นบ่เนี่ยเขาโหเนี่ย
ไหวคุณยายคิดเร็ว
เออเนี่ย
กราบกราบกราบคุณยายเลยกราบ แล้วก็อวยพรด้วย ให้คุณยายเลย
แล้วพออวยพรว่าไงคะ ให้คุณยายเป็นไง
เราไหว้เลยไหม
โอ้เก่งมาก
บ้านนะคะ เดี๋ยวน้องก็ร้องเองค่ะร้องรำคาญ